คือ Active Learning เด็กเรียนด้วยตัวเอง ไม่ใช่เด็กนั่งฟังครู นี่เด็กอนุบาลนะครับ ท่านเห็นไหมฮะ ท่านเห็นไหมนี่เด็กอนุบาลนะฮะ นี่ Active Learning นี่อนุบาล ความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก ใช้มือสัมผัส เพราะมือเนี่ยเป็นมือเนี่ยเป็นเครื่องมือของจิต เมื่อมือได้สัมผัสก็ไปถึงจิต จิตจะเชื่อมโยงกับสมอง สมองการเรียนรู้สมองของมนุษย์มีอยู่สองส่วนที่สำคัญ ส่วนแรกคือสมองส่วนซีรีบัม ซีรีบัมนี้เป็นส่วนที่เส้นใยประสาทของสมองถักทอได้ดีที่สุด ในวัยแรกเกิดจนถึงเจ็ดขวบเท่านั้นนะ ท่านเห็นไหม ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเจ็ดขวบ เพราะเราจึงต้องใช้โอกาสนี้นะครับ ในการสั่งสมการเรียนรู้ของเด็ก เรียนอะไรได้หมด แต่ถ้าเลยเจ็ดขวบไปแล้วนะฮะ สมองส่วนนี้จะรับน้อยลง มันฝ่อไป แต่ส่วนที่จะเรียนมาแทนก็คือ ไอ้ส่วนฮิปโปแคมปัส มันอยู่ข้างหลัง ฮิปโปแคมปัสเนี่ยจะตัวส่งการเรียนรู้ไปที่ซีรีบัม พอไม่รับมันก็ส่งกลับไปที่ฮิปโปแคมปัส แต่ฮิปโปแคมปัสก็เรียนได้นะครับ แต่เรียนแล้วเป็นหน่วยความจำระยะสั้น ฟังแล้วลืม เห็นไหม ฟังแล้วลืมหมด เพราะเรียนแบบนี้ไม่ได้เรียนด้วยกระบวนการคิด เรียนแบบครูอธิบาย ครูสอน ครูอธิบายตัวอย่าง นะ ครูเด็กจำตัวอย่างได้ กลับไปอ่านหนังสือได้ ท่องหนังสือได้ จำหนังสือได้หมด แล้วสอบได้ที่หนึ่ง แต่ผลการเรียนนั้นไม่ใช่ความรู้นะ คือเนื้อหาครับ จำเนื้อหา ไม่มีความหมายกับเด็กเลย แล้วไม่เกิน ไม่เกินห้าเดือน ไม่เกินสองเดือน บางคนไม่เกินอาทิตย์ ลืมหมดครับ ท่องจำสอบลืม ท่องจำสอบลืม